กับพี่น้องครับผม ฝ้ามารุกคุกคุณนะครับ ได้มาแล้วก็เตรียมมิมพี่น้อง
รถมาแล้วสิแม่
เอาใส่ลังโฟม
พี่หวี
นะครับ เอาใส่ลังโฟมพี่น้อง นี่นะครับผม ทรง นะครับ พี่น้องผม เอาใส่ลังโฟมนี่ครับทรง ทรงนอกครับทรงนอกพี่น้องวันนี้มิมไปนอก นะครับผม นะครับผม วันนี้มิมไปนอกนะครับมิมไปนอก
กับยาย
นี่ครับผม
ยายหวี
รังใหญ่มากครับ
พ่อแม่
มิมไปนอกพี่น้อง อ่า นะครับผม มิมไปนอก
มาแล้วแม่บี
นะครับผม
ใส่ละบ้าง
มิมไปนอกมิมไปนอก นะครับผม
รถรถมาแล้วรถมาแล้ว
มิมไปนอก มิมไปนอกให้ละไอ้ มิมไปนอกมิมไปนอก น้องครับผม
ตบรถนะปูเว้ยจะไป
ไอ้ลังท่วมนี่พี่น้องนี่ครับใหม่ๆครับใหม่ๆจาก ใหม่ๆจากป่าจากธรรมชาติครับผมพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับครับผมกำลังอัดอันนี้ครับ ครับที่ห้าหกพี่น้องครับผมหก หกห้างหกรังเจ็ดรังนะครับผม เจ็ดรังเจ็ดห้างนะครับ
โอ้ยรถมาไว้
รถมาแล้วรถมาแล้ว
เจ็ดห้างเจ็ดรัง
น้องไปที่บ้านมันกะสิ
โอ้ยกะสิหอดตะวันเป็นปัญญากันนะ
ครับเกียรติครับเกียรติพี่น้องครับว่าเรื่องผู้ที่เป็นเทศเรื่องผู้ที่ส่งของไปประเทศ
หลายดอก
ประเทศนอกพี่น้องเอ้ยครับผมนี่
มีคนหลายดอก
นะครับเมี่ยมกะ
ของไปเอาคืนแล้ว ใจละอันใจเสียวแป้งไหน อันบ้านนี้ผักไปพร้อมไปเรียก
ย้ำนะครับพี่น้อง
ไปกลับมา
ร่างพวกร่างนี้พี่น้องส่งไปประเทศนอก นะครับพี่น้องนะครับ ส่งไปประเทศนอก ไปประเทศนอกนะครับมิมไปนอก
นี้เห็นรถตู้ไหม
ทั้งหมดนะครับอยู่ที่นี่ทั้งหมดสิบสามลัง
แบบนั้นอ่ะ
พี่น้องครับสิบสามห้าง
เอาเงี้ยไปด้วย
สิบสี่ห้าง สิบห้าห้างพี่น้อง
ปล่อยวัด
ครับผม
ผมไม่
สิบห้าห้าง สิบหกห้างพี่น้อง อย่านะครับนี่คือมิมไปประเทศนอกพี่น้องไปต่างประเทศนะครับตัวนี้ครับ
ก้อนนะ
ไปต่างประเทศ
เออ
นะครับ
เอาไปดูก้อนปาด
ไปต่างประเทศนะครับไม่ได้ไปประเทศไทยพี่น้องทั้งหมดอยู่นี่ยี่สิบรัง ยี่สิบห้างเนี่ยครับไปต่างประเทศ ค่าสอกค่าส่งแล้วตกอยู่ประมาณพี่น้องจะเชื่อเลยไม่เชื่อครับผม ตกเขาเกือบห้าพันบาท นะครับตกเกือบห้าพันบาทนะครับผมนี่
เออ
ครับ
นี่ออกนี่ออก
เกือบห้าพันบาทครับผม นี่ครับผม
เอา
ครับ
อืม
พี่น้อง ยี่สิบห้างนี่ตกเขาเกือบห้าพันบาท ค่าทรงแพงก็ค่าซื้อมิมนะครับผม
รถมันเห็นนะ
รถมาหาม่วงเนี่ยเอาครับผมกัน นะครับผม ครับค่าทรงหลายก็ค่าค่ามิมพี่น้องครับผมนี่ครับ อยู่เดี๋ยวยี่สิบห้างในต่างประเทศนะครับรวมแล้วห้าพันสองร้อยบาทนะครับผม
ไปรถลูก
พี่น้องอยู่ไกลครับสนใจแท็กมานะครับผม
ไปรถเดี๋ยว
โอเคนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องก็เห็นหน้าผมหรอกนะครับ